ตัวเองได้ว่าฉันสง่างามและมีความเป็นผู้ใหญ่เลย
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมาสง่างามหรือเป็นผู้ใหญ่เนอะไปสนุกกันดีกว่าปะ โอ้เดี๋ยวเข้าไปเร็ว <laughs> เดี๋ยวเข้าสิ
อย่าวิ่งเร็วนักสิ นี่นะ โอ้
<laughs> อ่ะทางนี้เดี๋ยวเข้า
มาเร็วมาเร็ว
มา ส่งมาเร็ว
โอ้นี่ มาส่งมาส่งมา
นี่แน่ <laughs>
มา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 เลยมาเลย
จับได้แล้ว
อยากได้ไหมมาเอาไปเลยไม่ให้หรอก ไปเอาที่โน้นไป ไม่ให้หรอก
ถ้าอยากได้ก็หอมแก้มเธอ มา ไม่เอาเหรอ
ผมอยากได้ จริงเหรอจ๊ะเอาว้าว นี่จ้ะ
ได้แล้วได้แล้ว อยากได้แต่ผมอาย เอาเลย หอมแก้มเลย <laughs> แบบนี้แหละ
เราจะไปไหนกันดี
แล้วเธออยากกินอะไรตอนนี้ฉันหิวแล้ว อยากกินอะไรก็บอกฉันมาเลย
ฉันรู้จักร้านอร่อยๆอยู่ฉันเคยไปที่นั่นตอนเรียนอยู่ที่นี่นะ
ที่ไหน
เฮ้
ตามมาเลย
ลอนดอนเป็นไงบ้างสนุกไหม ผมพาพวกคุณไปที่เจ๋งๆเอาเปล่า
เฮ้ยให้พ่อพาพวกคุณไปเที่ยวรอบๆเมืองไหมผมรู้จักที่ดีๆนะ
เอาไหม
ต้องขอโทษด้วยนะครับผมต้องกลับบ้าน
เอ้าอย่าเพิ่งไปดิ
ไม่ อย่านะเจ้าฉี อย่าทำเขานะ
มาเราได้ง่าย
หยุดนะ
ปล่อยนะ
หยุด
เจ้าฉีเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม ไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เลือดออกด้วย
ไม่เป็นไร
ฉันกลัวแทบแย่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันกลัว
ฉันไม่เป็นไรมากหรอก
ช่วยเอาน้ำแข็งและน้ำเย็นขึ้นมาด้วยนะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่บาดเจ็บนิดหน่อย
เขาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแต่ไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ทำไมนายไม่ระวังตัวเลย
มันเป็นความผิดของฉันเองเขาแค่ทำเพื่อให้ฉันมีความสุขฉันไม่ดูที่ที่จะไปให้ดีซะก่อน
ไม่เอาน่าอย่าโทษตัวเองแบบนั้นสิ ฉันไม่ควรพาเธอเดินไปตรงนั้นเองนะ
พวกเธอก็พอกันนั่นแหละ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นความผิดของฉันเองเพราะฉันน่ะอารมณ์ไม่ค่อยดี ตอนนี้ช่วยหยุดหาคนผิดได้แล้ว เชิญพี่ออกไปเถอะ ฉันจะดูแลแฟนฉันเอง
ได้ งั้นเธอสองคนก็พักผ่อนเถอะ
โอ๊ย นี่เบาหน่อยสิ แฟนเหรอ
กดให้ไหม
ไม่ต้องหรอกฉันทำเองดีกว่า